สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้านาอา ปู่ย่าตายาย ลูกๆ หลานๆ กัลยาณมิตรทุกๆคนนะคะ ก่อนหน้านี้นิดาได้ทำคลิปเก็บบลูเบอร์รี่ไปแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะมีเก็บบลูเบอร์รี่อีกนิดหน่อยค่ะ แล้วก็จะพาทุกคนไปดูผลไม้ชนิดอื่นๆด้วยค่ะ ไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับดอกหญ้าสวยๆกันก่อนนะคะ แล้วค่อยไปเก็บผลไม้กันต่อค่ะ อันนี้เรียกว่าต้นทุนบานเดโบนะคะ อันนี้เรียกว่าต้นลินลิกนะคะ ดอกจะมีสีขาวค่ะ อันนี้เรียกว่า เรอเคอร์เวนะคะ วันนี้นิดาจะเก็บไปตากแห้งไว้ทำชาค่ะ อันนี้เรียกว่าไก่สตามนะคะ ซึ่งจะมีความสูงประมาณ 50 ถึง 150 เซนติเมตรค่ะ อันนี้คือต้นราสเบอร์รี่นะคะ ต้นนี้ ลูกแก่หมดแล้ว อันนี้คือลูกที่แก่แล้วนะคะ นี่คือมันจะร่วงแล้วค่ะ ส่วนนี่คือคาวเบอร์รี่นะคะ ใช้ทำแยม ใช้เป็นส่วนผสมในอาหารค่ะ ภาษานอร์เวเจียนเรียกว่า ทิเทบานะคะ ต้นคาวเบอร์รี่กับต้นบลูเบอร์รี่อยู่ติดๆกันเลยค่ะ มื้อนี้สิเก็บบลูเบอร์รี่ไปปั่นเด้อจ้า ต้นน้อยๆตาฮักตาฮักจ้า แต่ก็มีหน่วยสีแดงงามคือกันจ้า ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ตั้งใจเก็บนะคะ คือจุดประสงค์คือ เฉพาะราสเบอร์รี่กับบลูเบอร์รี่นะคะ ก่อนจะจบคลิปเรามาฝึกภาษานอร์เวย์ไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้เสนอคำว่า bær ซึ่งแปลว่าลูกเบอร์รี่ค่ะ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ที่นอร์เวย์จะเรียกชื่อของผลไม้ชนิดนั้นๆ แล้วตามด้วยคำว่า bær ค่ะ อย่างเช่นวันนี้ในคลิปที่นิดาไปเก็บราสเบอร์รี่ ภาษานอร์เวเจียนเรียกว่า bringebær ขอบคุณทุกคนจากหัวใจนะคะที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้นิดาด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Tusen hjertelig takk til alle som så på mitt videoklipp. Vennligst trykk følg for å oppmuntre meg. Vi ses i neste videoklippet. Takk for i dag. Ha det bra!